Robotaxi แท็กซี่ไร้คนขับที่หลายคนมองว่ากำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการคมนาคมในอนาคต โดยข้อมูลจากทาง SCB EIC ก็ได้บอกว่า ตอนนี้มีบริษัทเทคโนโลยีเจ้าดังหลายราย ที่ขยับเข้ามาทำบริการนี้กันอย่างจริงจังแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Waymo ของ Alphabet ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google ซึ่งเปิดให้บริการแล้วในเมืองใหญ่อย่างลอสแองเจลิส ฟีนิกซ์ และซานฟรานซิสโก รวมถึง Cruise ของ General Motors และ Tesla ที่กำลังเตรียมเปิดให้บริการ Cybercab ในปี 2026 นอกจากนี้ก็ยังมีจีน สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และประเทศยุโรปที่เริ่มทดสอบระบบนี้แล้วเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ Robotaxi ได้รับความสนใจ นั่นก็เพราะนี่เป็นระบบที่จะเข้ามาแก้ pain point หลาย ๆ อย่างของผู้คนได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างแท็กซี่กับผู้โดยสาร ลดปัญหาแท็กซี่เถื่อน และด้วยความที่ Robotaxi ใช้พลังงานไฟฟ้า และมีค่าบำรุงรักษาต่ำกว่ารถสันดาปทั่วไป รวมถึงใช้ AI คำนวณเส้นทางที่มีประสิทธิภาพทำให้ค่าบริการมีแนวโน้มถูกลงในอนาคต ซึ่งจะมีข้อดีมากมาย แต่ Robotaxi ก็ยังถูกถกเถียงกันในประเด็นเรื่องของความปลอดภัย เช่น ระบบอาจไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีเท่ามนุษย์ รวมถึงความเสี่ยงจากการโจมตีทางไซเบอร์ แม้ผู้พัฒนาจะมีการติดตั้งมาตรการรักษาความปลอดภัย เช่น ระบบแจ้งเหตุอัตโนมัติ และปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็ตาม แต่เรื่องนี้ก็ต้องดูกันยาวๆต่อไป ถึง Robotaxi ยังไม่เปิดให้บริการในไทย แต่ด้วยกระแสความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจต้องเตรียมความพร้อมทางด้านกฎหมาย โครงสร้างพื้นฐาน และการให้ความรู้แก่ประชาชนเพราะหากถึงวันที่ Robotaxi กลายเป็นเรื่องปกติ การเดินทางของเราคงเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยล่ะ
พี่นาเอาขาดันพวงมาลัยทำไมฮะ